เนี่ยค่ะ หัวกำลังพอดีจ้ะพี่น้องคะ กินได้เทิงใบเด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดเมนูผัดก็ได้เด้อจ้ะอันนี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าน้องพิมพ์นะคะได้ทำการดองไว้จ้า นี่จ้ะพี่น้องกระเจี๊ยบเขียวจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งจ้ะพี่น้องคะที่อากาศกำลังดีนะคะ ลมหนาวกำลังเริ่มสิมาแล้วจ้ะพี่น้องคะ ต่อไปก็สิเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้พาน้องชอนไปสนามเด็กเล่นจ้ะพี่น้องคะ พาน้องเล่นอยู่แถวหน้าบ้านของเฮานั่นเองเนาะจ้า น้องพิมมี่นะคะได้พ้อผักชนิดหนึ่งค่ะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้องคะ เอาไปเฮ็ดเมนูแกงผักขี้เหล็กจ้ะพี่น้องคะ รสชาติคือกันกับผักขี้เหล็กบ้านเฮาเลยเนาะจ้ะพี่น้องคะ ไปเบิ่งค่ะว่าผักชนิดนี้มีหน้าตาเป็นจั่งใดและก็สิได้หลายส่ำใดเนาะจ้า นี่จ้ะพี่น้องคะผักฟันสิงโตค่ะ ที่น้องพิมพ์นะคะเคยเก็บหลายคลิปวิดีโอแล้วจ้ะพี่น้องคะ บริเวณหลังบ้านหม้องนี้เนาะค่ะ เป็นบริเวณที่เขาเกิดขึ้นมาอยู่ตลอดจ้ะพี่น้องคะ ตลอดหน้าช่วงซัมเมอร์เลยเนาะค่ะ รสชาติของผักนี่นะคะน้องพิมมี่ก็ได้เว้าให้พี่น้องฟังแล้วเนาะค่ะว่านะคะ เป็นรสชาติแบบขมๆจ้ะ เอาไปเฮ็ดเมนูอ่อม หรือว่าเมนูแกงเนาะจ้ะพี่น้องคะ คือจั่งผักขี้เหล็กบ้านเฮานี่ก็สุดยอดเลยล่ะจ้ะพี่น้องนะคะ เกิดตลอดจ้ะพี่น้องคะ เบิ่งดูล่ะ เกิดหลายพร้อมจ้า ผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะจ้ะพี่น้องคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องคะ น้องพิมพ์สิพาพี่น้องมาเก็บจ้า ยอดอวบๆยอดใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะ ใส่อันนี้นะคะ งัดขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เขาก็สิมีลักษณะแนวนี้จ้ะพี่น้องคะ รสชาติของเขานะคะก็สิออกขมๆจักหน่อยเนาะจ้า เฮาก็เอาไปต้มนะคะพี่น้องคะ ต้มอ่อนๆนะคะ แล้วก็นำไปอ่อมนะคะ คือจั่งแกงผักขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็กบ้านเฮานี่แหละจ้า เนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่กระตานะคะ เดี๋ยวน้องพิมพ์สิเก็บให้พี่น้องเบิ่งจ้า นี่ค่ะ งัดขึ้นมาแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องคะ นี่จ้ะ มีแต่เหงาใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ผักฟันสิงโตจ้ะพี่น้องคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะจ้า ผักที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติชนิดต่อมาจ้ะพี่น้องคะ เอิ้นว่าผักหมบ้านเฮานั่นเองเนาะจ้า นี่คือลักษณะยอดของผักหมจ้ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เกิดเองจ้าในสวนผักของน้องพิมมี่นะคะพี่น้อง เอาไปลวกนะคะ ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้จ้า นี่ค่ะ นอกจากนะคะผักที่น้องพิมปลูกเองแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะก็ยังมีชนิดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจ้า พี่น้องเบิ่งจ้า ผักหมบ้านเฮาเลยจ้า นี่คือแปลงหัวแรดิชของน้องพิมมี่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ กำลังออกหัวให้ได้เก็บจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ พิมก็สิพาพี่น้องมาถอนเอาไปกินกับส้มตำจ้า เนี่ยค่ะ หัวกำลังพอดีจ้ะพี่น้องคะ กินได้เทิงใบเด้อค่ะ ได้เทิงยอดแล้วก็เทิงหัวของเขาจ้า หัวงามๆเลยจ้า พี่น้องเบิ่งผักสลัดน้องพิมมี่จ้า ที่ปลูกนะคะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะพี่น้องคะ เบิดหน้าซัมเมอร์ไปแล้วเนาะค่ะ หนาวมาแล้วก็ยังงามอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง พอได้เก็บกินอยู่จ้า นี่ค่ะ ผักสลัดนะคะ เอาไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ต่อมานะจ๊ะพี่น้องคะ กับเป็นดอกกระเจี๊ยบเขียวจ้าที่ยังออกให้เก็บนะคะ ออกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องคะ จนกว่านะคะ หิมะสิลงพุ่นละเนาะจ้า นี่ค่ะ ดอกกระเจี๊ยบเขียวจ้ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเมนูผัดก็ได้เด้อจ้ะอันนี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าน้องพิมพ์นะคะ ได้ทำการดองไว้จ้า นี่จ้ะพี่น้องกระเจี๊ยบเขียวจ้า พี่น้องเบิ่งความแตกต่างของสองพ่อลูกคู่นี้จ้า เป็นความแตกต่างอย่างลงโตเนาะจ้าพี่น้องจ้า สามีของน้องพิมมี่ค่ะ เพิ่นมีลูกคนแรกนะคะ ตอนที่เพิ่นอายุหลายแล้วจ้ะพี่น้องคะ ดังนั้นแล้วลูกคนแรกเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเห่อเป็นพิเศษแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องคะ สิ่งที่น้องพิมพ์ประทับใจนะคะ เพิ่นสอนให้น้องชอนจ้ะรู้จักความทุกข์ยากลำบากจ้ะพี่น้องคะ เงินคำกำแก้วแต่ละบาทแต่ละสลึงกว่าจะหามาได้เนาะจ้ะพี่น้องคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปลูกฝังให้น้องชอนนะจ๊ะ ได้รู้จักการใช้ชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องคะ การเฮ็ดสวนผักนะคะ ที่พาน้องชอน เข้าสวนผักนะคะรดน้ำผักแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมจ้ะปลูกผังปลูกฝังให้น้องนะคะได้รู้จักเนาะค่ะว่าพื้นฐานของการใช้ชีวิตเป็นแนวใดจ้ะพี่น้อง กะเบิ่งๆกันไปเนาะจ้ะพี่น้องคะชีวิตนี้ยังอีกยาวนานเนาะค่ะก็บ่ต้องคิดหยังหลายจ้ะพี่น้องคะใช้ชีวิตทุกมื้อนะคะให้มีความสุขไปก็พอเนาะจ้ะพี่น้องคะน้องพิมมี่นะคะก็ขอขอบพระคุณจากทุกกำลังใจนะคะเอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของน้องพิมมี่กับครอบครัวเนาะจ้ะขอให้เอื้อยอ้ายสุผู้สุคนจ้ะอยู่ดีมีแรงมีความสุขกันหลายๆเนาะจ้า ฝากกันไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ